องค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปจำลองมาจากพุทธมยมหามุนีอยู่ที่มันดาเลย์ที่เป็นล้างหน้าตลอด ดูลักษณะ นะครับแล้วก็จะมีเครื่องทรงถ้าเป็นทางไทยเราก็จะเป็นพระแก้วมรกต อันนี้เป็นศิลปะในหน้าหน้าหนาวก็จะใส่ผ้าคลุมครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพุทธมยมหามุนีก็จะประดับด้วยเพชรพลอยที่กษัตริย์ต่างๆถวายนะครับ นี่ก็จำลองลงมานะครับ เขานิยมถวายทองเพราะว่าทองหมายถึงว่า อ่าไม่มันทองมันไม่กลัวไฟลนแล้วใครก็ตามที่ได้ถวายทองเนี่ยจะเป็นปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ก็ได้หรือถึงแม้เป็นไม่ถึงพระโพธิสัตว์แต่ก็จะได้เกิดเป็นพระราชาทุกภพทุกชาติมีบริวารมีแว่นแคว้นเป็นใหญ่ยิ่งเพราะฉะนั้นพระราชามหากษัตริย์เนี่ยจะนิยมถวายทองนะครับที่ชเวดากองนี่หุ้มทองเลย แล้วก็จะนิยมถวายเครื่องประดับพวกแก้วแหวนเงินทองเงี้ยถอดถวายเลยบูชา นี่ก็เป็นพระพุทธมยมหามุนีจำลองเนาะเราก็ทราบแล้วนะว่าเอาละนะทราบแล้วนะว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้เป็นพระเป็นเป็นยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะยังไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจอริยสัจสี่ แต่ว่ายังบำเพ็ญบารมีอยู่